อากาศเย็นก่อไฟฝิงกันสักหน่อย เด็กๆ จะได้อุ่นๆ โอ๊ย โอ๊ย อัดวิดีโอ อือหือ อือหือ คุณแม่เขาตื่นแล้ว โอ๊ย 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 คุณแม่อัลฟา แน่ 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 นั่น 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 ระวังกองไฟกันด้วย นั่น เอาหนีไปไหนนั่น ฮะ อันนี้ต้อง ล่ามไว้ ล่ามไว้หน่อย อันนี้กำลังเป็นหนุ่ม อยากไปหาสาวๆ ล่ามมาไว้ ส่วนอันนู้น ว่าที่คุณแม่ น่าจะได้สัก กี่วัน 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วแหละ คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่รุ่นสอง ท้องที่สองคุณแม่
รุ่นที่สอง
อากาศเย็น น่ะ นั่น เอากระดูกไปซ่อนไว้ไหน กระดูกอยู่ไหน กระดูก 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 กระดูกเร็ว กระดูก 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 โอ้ย กระดูกมาแล้ว ไหน ไหน เอาดูก กระดูก กระดูก นั่น เล่นตรงนี้เลย กลัวเขาแย่ง คุณแม่อัลฟา ขากางเกง อัลฟา ซ้าย ซ้ายหน้า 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 แม่เสือสาว แม่เสือสาวกำลังตั้งท้อง แม่เสือสาวกำลังตั้งท้อง ตอนนี้ก็ กินและนอน กินนอน แค่นี้ โอ้ย อัลฟา
อ้อน อ้อน
อ้อนทะเนาะ มองใคร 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 เออ พากันหันหลังให้หมดทั้งสองตัวเลยเนาะ อัลฟา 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 อันแน่ คุณแม่อัลฟาค่ะ คุณแม่อัลฟา เอาเอาเดี๋ยว <laughs> เอาอะไร ไหนดูกระดูกกระดูกกระดูกดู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 กระดูกอยู่ไหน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  กระดูกกระดูกกระดูกดูดู กระดูกดูดู
เมฟทำกับข้าว